สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ 12 กันยา 63 นะครับ ก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ วันนี้จะย้ายลูกหอยปังนะครับ ไปลงบ่อดินนะครับ บ่อดิน ก็ ตอนนี้ก็อันนี้นะครับ นี่ผมก็ตักมาทั้งจอกด้วยอะไรด้วยนะครับ ก็เยอะอยู่นะครับ ก็ไม่รู้กี่พันตัวนะครับ ลงหอยไป70 กิโลนะครับ ก็ลงหอยไปช่วงหน้าหนาวด้วยนะครับ อากาศเย็นๆมีในนี้อีกนะครับ นี่ผมเอาอันนี้ปิดไว้นะครับ เนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวขับรถไปมันจะร้อนนะครับ จะแดดร้อนนะครับ ก็ เนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเลี้ยงมาเนี่ยนะครับเที่ยวที่เลี้ยงมาเนี่ย เท่าที่เลี้ยงมาเนี่ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะครับ ระดับหนึ่ง ก็ยังไม่ถือว่าเลี้ยงจนแบบอะไร จนแบบ ขายได้อะไรเลยนะครับ ทีแรกก็ว่าจะเลี้ยงขายเป็นกิโลเลยนะครับ แต่นี้ว่าเลี้ยงไปเลี้ยงมาแล้วผมคิดว่าเอาไว้ขยายพันธุ์ก่อนดีกว่า นะครับ เพราะว่า และอย่างตอนนี้ก็บ่อก็ต้องใช้อีกนะครับ ตอนนี้นะครับ บ่อปูนนี่ต้องใช้นะครับ เพราะว่ารับงานไว้นะครับ ก็ไม่อยากให้เสียคำพูดนะครับ ก็รับงานลูกกบลูกอะไรไว้นะครับ ก็เลยต้องใช้บ่อนะครับ ก็รับปากลูกค้าแล้วนะครับต้องไม่ให้เสียคำพูดนะครับ ก็เลยต้องย้ายลูกหอยไปลงบ่อดินก่อนนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกครับปีนี้ผมไม่ได้เตรียมตัวอะไรมากนะครับ ก็ผมก็ไม่คิดว่ามันจะได้ลูกอะไรเยอะแบบนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าผมไม่เคยเลี้ยงนะครับ เลี้ยงครั้งแรกก็ได้เยอะขนาดนี้ก็โอเคอยู่นะครับ ก็พอใจนะครับ ก็ถือว่าพอใจ เพราะไอ้พันธุ์ตายหมดก็ช่างมันนะครับ ผมไม่ค่อยซีเรียสเรื่องนั้นนะครับ ก็ มาดูลูกเขาดีกว่านะครับ มาเลี้ยงลูกเขาดีกว่า เดี๋ยวผมจะเอาไป ลงบ่อดินนะครับ ก็ อันนี้ใส่รถไปแล้วนะครับ เดี๋ยวยังมีอยู่อีกกระมังหนึ่งนะครับ ก็อันนี้กำลังปล่อยน้ำอะไรอยู่นะครับ และอีกส่วนหนึ่งก็ยังอยู่ในบ่อ อนุบาลอยู่นะครับยังอยู่ในบ่ออนุบาลนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้ถ่ายบ่อยนะครับ ช่วงนี้ โอเคนะครับวันนี้อยู่บ่ออนุบาลนะครับ ก็ นี่ครับตัวเล็กยังมีอยู่อีกนะครับ ก็ คิดว่าน่าจะหลายพันตัวอยู่นะครับ ข้างในนะครับ ข้างในมันอยู่เป็นกระจุกกระจุกนะครับ อยู่ตามขอบตามอะไรอีกนะครับ ก็ เดี๋ยวรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ยังไม่แน่ใจนะครับ ว่าจะทันได้ลงบ่อปูนหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดไม่ทันเนี่ยผมยังไงผมก็ต้องเอาไปลงบ่อดินก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผม อย่างที่บอกครับ ผมต้องใช้บ่อนะครับ เพราะว่าบ่อผมมีน้อยนะครับ ฟาร์มเล็กๆนะครับ บ่อมีไม่กี่บ่อนะครับ ก็เลยต้อง เปลี่ยนแผนตลอดนะครับ เพราะว่าไม่คิดว่ามันจะได้เยอะนะครับ ก็ถามว่าเยอะไหมมันก็เยอะสำหรับผมนะครับ มันก็เยอะสำหรับผมนะเพราะว่าผมคิดไว้เนี่ยมันเกินที่คิดไว้นะครับ ก็ไม่คิดว่ามันจะได้เยอะขนาดนี้นะครับ ก็โอเคนะครับ ถือว่า เลี้ยงมาเนี่ยผ่านมาระดับหนึ่งนะครับ ก็ไม่ได้ถือว่า เลี้ยงจนแบบ เยอะแยะอะไรขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าผมลงไปประมาณ75โลนะครับ75โลได้ลูกขนาดนี้ผมก็โอเคนะครับ หรือใครอาจจะได้มากกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมพอใจแค่นี้นะครับ ผมพอใจแค่นี้เพราะว่าผมมันเกินสิ่งที่ผมคิดไปแล้วนะครับ ก็เลยไม่ค่อยซีเรียสอะไรนะครับ ก็พ่อแม่พันธุ์ตายก็ตายไปนะครับ ผมไม่ค่อยซีเรียสนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูบ่ออีกบ่อหนึ่งนะครับ อีกกระมังหนึ่งนะครับ โอเค อันนี้ผมอยู่อีกที่บ่อนะครับ ที่บ่อ ตอนนี้ก็มีอีกกระมังหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวก็ กำลังจะเอาไปลงบ่อนะครับ นี่นะครับ ผมเอาไว้นี่ปิดไว้นะครับ เพราะว่าผมกลัวมันร้อนนะครับ ก็ยังเหลืออยู่นะครับ ก็มันก็มีตายนะครับ ไม่ใช่ว่ามันรอดหมดนะครับ มันก็มีตายนะครับ อันนี้ผมก็ปล่อยน้ำอยู่นะครับ เพราะว่าผมต้องเก็บมันยังมีหลงเหลืออยู่อีกนะครับ เนี่ย ครับ เดี๋ยวต้องรอให้น้ำยุบไปก่อนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ได้อัปเดตนะครับ ต้องขออภัยจริงๆนะครับ เพราะว่าผมติดงานนะครับ ติดงานประจำด้วยนะครับ การที่ทำอยู่นะครับกับแล้วก็ลูกค้านะครับ ลูกค้ากบด้วยนะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้ก็เพาะกบไว้นะครับ ก็จริงๆกบเนี่ยผมก็เพาะเรื่อยๆนะครับ ก็ขายเรื่อยแต่ว่าไม่ค่อยได้ถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับ เพราะว่ามันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับหอยนะครับ ก็ถ่าย อันนี้ก็ถ่าย <laughs> ไหนๆก็เดินมาแล้วนะครับ เผื่อใครสนใจอยากเพาะนะครับ ก็กบนี่จะได้เร็วนะครับ เดือนเดียวนี่เราก็จะได้เงินแล้วนะครับ เราขายลูกนะครับ เดือน2เดือนอะไรเนี่ยนะครับ สมมติเราเลี้ยงกบเล็กกบใหญ่เดือน2ไม่เกิน3เดือนก็ได้เงินแล้วนะครับ จะเร็วครับ จะเร็วกว่า หอยใช้เวลานานอันนี้บ่อพ่อแม่พันธุ์นะครับ ไม่ไข่เลยนะครับ ก็คิดว่าไม่น่าไข่แล้ว เพราะว่ามันเหลือไม่กี่ตัวแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ อยู่ตรงไหนไม่รู้ครับ หาไม่เจอเหลือไม่กี่ตัวนะครับ อันนี้บ่อเก่านะครับ ที่ผม เลี้ยงไว้คราวนั้นนะครับ ตอนนี้ผมก็ย้ายออกไปหมดแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ คือผมย้ายจากบ่อนี้ไปลงบ่อกระเบื้องเมื่อกี้นี้นะครับ ที่ถ่ายให้ดูนะครับ ก็เพราะว่าผมต้องเคลียร์บ่อนะครับ คือต้องอธิบายก่อนนะครับ เพราะว่าผมต้องเคลียร์บ่อว่าตอนนี้ผมรับงานไว้นะครับ ก็จะมีบ่อนี้แล้วก็บ่อหอยใต้นะครับ แล้วก็ไอ พ่อแม่พันธุ์หอยปังหอยโข่งนาหอยโข่งนาก็ยังเหลืออยู่แต่เหลือไม่เยอะนะครับ ก็เดี๋ยวจะย้ายออกหมดเลยนะครับ ก็รับปากไว้แล้วนะครับ รับปากลูกค้าไว้นะครับ กลัวเสียคำพูดนะครับ ก็เหนื่อยหน่อยก็ต้องทำนะครับ เพราะว่า คือเป็นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยคำพูดเนี่ยต้องศักดิ์สิทธิ์นะครับ พูดคำไหนต้องคำนั้นนะครับ เพราะว่าก็ไม่รู้นะครับผมเองผมก็ ขายหอยขายกบขายปลาขายอะไรอยู่นะครับ แต่ว่าไม่ใช่พ่อค้าประจำอะไรนะครับก็มีทำเป็นอาชีพเสริมนะครับ ก็คือเราพูดอะไรเรารับปากอะไรเนี่ยมันต้องทำให้ได้นะครับ ก็คือ สมมุติถ้ามันไม่ได้จริงๆเนี่ยเราก็ต้อง อธิบายให้เขาเข้าใจนะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่า ได้แต่บอกว่าไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับผมเห็นเยอะนะครับผมเห็นเยอะเลยนะครับการค้าขายเนี่ยคำพูดไม่ค่อยเป็นคำพูดนะครับ ก็ไม่อยากจะพูดเยอะนะครับ จริงๆแล้วจริงๆผมก็ขายกบขายอะไรมานานนะครับ ก็ เห็นอยู่นะครับในเพจในอะไรพวกนี้นะครับก็โกงกันบ้างอะไรกันบ้างนะครับไม่รู้จะโกงทำไมนะครับไม่เข้าใจเหมือนกัน นะครับ ก็ คือช่วงนี้นะครับช่วงนี้ผมบอกก่อนนะครับคือผมไม่มีเวลามาอัปเดตอะไรนะครับเพราะว่า ผมติดงานและอีกอย่างหนึ่งนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวจะต้องไปต่างจังหวัดอีกนะครับอีกหลายวันเลยนะครับวันนี้ผมเลยต้องรีบนะครับเนี่ย นะครับ รีบเพราะกบเมื่อคืนรีบหมดเลยนะครับเพราะว่าไม่มีเวลานะครับ ตอนนี้ก็ เตรียมตัวจะเอาหอยไปลงบ่อดินก่อนนะครับ ก็จริงๆวางแผนไว้จะเลี้ยงบ่อปูนนะครับตอนนี้ต้องเปลี่ยนแผนหมดเลยนะครับ ก็ต้องขอไปแต่ว่าลูกหอยตัวเล็กที่ยังเหลืออยู่ที่บ่อนู้นนะครับก็คิดว่า ส่วนหนึ่งอาจจะมาเลี้ยงบ่อปูนนะครับเพื่อ ดูการพัฒนาของเขาก่อนนะครับว่าเป็นยังไงนะครับแต่ส่วนใหญ่ที่ผมคิดนะครับที่ผมเคยบอกนะผมคิดว่ายังไงบ่อดินก็ดีกว่านะครับ เพราะดินเนี่ยมันจะมีพวกแร่ธาตุพวกอะไรพวกนี้นะครับถ้าเกิดเราเลี้ยงบ่อปูนเนี่ยเราต้องใส่พวกแร่ธาตุรวมพวกวิตามินอะไรพวกนี้นะครับในดินอะไรเงี้ยนะครับ ก็ไม่รู้นะครับก็เท่าที่ ผมเลี้ยง ไอ้หน่วยนี่มานะครับผมก็ไม่อยากอธิบายมากนะครับเพราะว่าก็ไม่ได้เก่งนะครับถ้าเก่งก็จะพูดให้เต็มปากนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ได้เก่งนะครับ ก็เลย พูดคร่าวๆไปก่อนนะครับก็ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะครับ ก็ในนี้ก็เดี๋ยวจะเก็บหอยนะครับจะเก็บหอยที่มันเหลืออยู่นะครับ เนี่ยนะครับ ก็ยัง เหลือเยอะนะครับเนี่ย เดี๋ยวจะไล่เก็บให้หมดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะรีบเอาไปลงบ่อดินนะครับ ก็คือกะไปลงบ่อดินแล้วปีหน้าค่อยไปเก็บไข่นะครับ โอเคนะครับ75โลก็ได้ลูกหอยนี่ทีแรกผมคิดว่ามันน่าจะได้น้อยกว่านี้ด้วยนะตอนแรกนะครับ ก็ มันมีตายนะครับผมบอกก่อนนะครับเลี้ยงบ่อปูนเนี่ย มันมีตายนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ตายอะไรแบบ เยอะแยะอะไรนะครับ ผมลืมบอกนะครับ ไอ้บ่อที่ผมย้ายมานั้นนะครับในบ่อนั้นนะครับตอนที่ผมย้ายหอยมาบ่อนี้นะครับมันมีปลาไหลอยู่ในนั้นตั้งหลายตัวนะครับ มีปลาไหลมีกบครับ กบนี่ไปอยู่ในบ่อหอยผมนี่เกือบ10ตัวเลยนะครับผมไม่รู้ว่าซัดหอยผมไปมั่งก็บอกผมคิดว่าน่าจะกินไปมั่งนะครับไอ้ตัวเล็กๆเนี่ยนะครับ ก็คือ ผมเลี้ยงกบนะครับมันก็จะมีกบที่ปล่อยออกไปบ้างอะไรไปบ้างนะครับพอถึงเวลาบ่อบางทีไม่ได้ปิดประตูมันก็กระโดดเข้าได้นะมันเข้าไปอยู่ในนั้นเต็มเลยนะครับ ก็เลยเห็นนะครับพอดีผมเห็นกบนะเห็นกบเห็นปลาไหลอะไรไม่รู้ครับตั้งหลายตัวนะครับไม่รู้ปลาไหลมันมากับพืชน้ำหรือเปล่าไม่รู้นะครับคิดว่าน่าจะมากับพืชน้ำนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เลี้ยงนะครับ มาเต็มเลยครับผมก็เลยเห็นแล้วเอะใจนะครับก็เลย ย้ายหอยออกมาก่อนนะครับ ก็เห็นกบอยู่นั้นเยอะเลยครับหลายตัวเลยนะครับก็เลยลืมเล่าให้ฟังนะครับลืมเล่าให้ฟัง ก็เลยต้องย้ายออกมาฝั่งนี้นะครับ เนี่ยย้ายมานี่นะครับ พอตอนนี้ย้ายมานี่เสร็จปุ๊บนะครับก็ต้องไปต่ออีกนะครับเพราะว่ารับงานไว้นะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ ก็คือหรือว่ามีอะไรแนะนำได้ก็ทักมาคุยกันได้นะครับ ทักมาคุยกันได้ครับผิดถูกประการใดเราก็ ค่อยๆวิเคราะห์ค่อยๆแก้ไขไปนะครับเพราะว่าผมเองผมก็ไม่ได้เก่งนะครับในการเปิดเพจเนี่ยก็คือเปิดมาเนี่ยก็คือหา พวกที่เลี้ยงด้วยกันนะครับ ก็หลายๆคนก็เลี้ยงเก่งก็มีเยอะนะครับผมเห็นแล้วนะครับเมื่อก่อนผมไม่เห็นตอนนี้ผมเริ่มเห็นแล้วคนที่เก่งๆเนี่ย ก็ที่เห็นอยู่เนี่ยหลายคนเหมือนกันนะครับ ที่เขาเลี้ยงอยู่นะครับเขาสามารถแนะนำได้นะครับ ก็เราก็ดูของเขาได้นะครับเราก็มาปรับเป็นพื้นฐานของเรานะครับอย่างผมเองผมว่าถนัดบ่อปูนนะครับผมจะเลี้ยงบ่อปูน ทุกอย่างผมจะเลี้ยงบ่อปูนหมดยกเว้นปลาดุกนะครับ แต่ตอนนี้หอยเนี่ยผมจะเอาไปลงบ่อดินนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับก็ เดี๋ยวปีหน้าค่อยว่ากันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็ไม่มีขายนะครับบอกก่อนนะครับตอนนี้ยังไม่มีขายทั้งหอยทั้ง อะไรหมดเลยยังไม่ขายนะครับก็กบตอนนี้ก็มีจองไว้นะครับ มีจองไว้เยอะเลยนะครับไม่งั้นผมก็คงไม่รีบขนาดนี้นะครับ ก็ โอเคนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับวันที่ 12 วันเสาร์ที่ 12 กันยายน 63 นะครับเดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวผมจะอัปเดตไปในเพจนะครับ ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับวันนี้ก็วันเสาร์ที่ 12 กันยายน 63 วันนี้ก็ เอาหอยมาลงบ่อนะครับบ่อดินนะครับก็เป็นคลิปต่อจากอันที่แล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้อาจจะลง2คลิปเลยนะครับ ก็อันนี้เอามาลงแล้วนะครับบ่อดินนะครับลูกหอยนะครับนี่ลูกหอยหมดเลยนะครับนู่นเลยนะครับยาวไปถึงนู่นเลยนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ อันนี้ก็มาอันนี้ก็เริ่ม ออกมาเดินแล้วนะครับเริ่มจะเดินแล้วนะครับ นี่เอามาปล่อยไว้ข้างบนนะครับบนตลิ่งนะครับนี่ขยับกันแล้วนะครับ ก็มีหลายไซส์นะครับตัวเล็กตัวใหญ่ นะครับ ก็มีตายบ้างนะครับ นี่นะครับ ตัวใหญ่ก็มีเยอะนะครับ มีเดินกันแล้วนะครับเนี่ย เริ่มขยับกันแล้วนะครับอันนี้ลงได้สักพักแล้วนะครับ นี่นะครับ อันนี้ผมลงไว้ตรงขอบๆนะครับ ตลิ่งนะครับนี่ ตัวนี้ตาย นี่ตายนะครับ นี่ครับผมก็มาโปรยๆไว้ ตัวนี้ตัวใหญ่นะครับ นี่ ก็ใหญ่นะครับ ตอนนี้นะครับ วางไว้ขอบๆนะครับนี่เต็มเลยนะครับ ทดลองเลี้ยงนะครับปีแรกนะครับเดี๋ยวปีหน้า ค่อยว่ากันนะครับอันนี้มาลงก่อนครับเดี๋ยวปีหน้าค่อยมาเก็บไข่ นะครับ ซื้อพ่อแม่พันธุ์มา75โลนะครับ ก็ได้ลูกหอยขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ครั้งแรกนะครับ นี่ก็เริ่มตายเริ่มอะไรกันแล้วนะครับ เริ่มจะออกกันแล้ว เริ่มจะออกเดินกันแล้วนะครับเนี่ย นี่นะครับ อันนี้เป็นลูกหอยปังนะครับ อายุก็ หลายรุ่นนะครับมันมีรุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นใหญ่นะครับ ก็ยังไม่หมดนะครับยังมีอยู่ที่บ่ออนุบาลอีกนะครับ ก็อันนี้เอามาส่วนหนึ่งก่อนนะครับ เนี่ยนะครับ ก็ขยับแล้วนะครับมีตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ หลายไซส์ เอาพ่อแม่พันธุ์มา75โลก็ นู่นเลยนะครับผมปล่อยไปนู่นเลยนะครับ ก็ถือว่าพอใจนะครับ พ่อแม่พันธุ์ตายก็ตายไปนะครับเพราะว่าเราได้พันธุ์ใหม่แล้วนะครับ อันนี้ก็ เลี้ยงไว้ทำพันธุ์นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีขายนะครับ ตอนนี้มีคนถามซื้อถามอะไรนะครับยังไม่ขายนะครับตอนนั้นกำลังลงน้ำนะครับนั่นไปแล้วนะครับ มีตัวตายเหมือนกันนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย ก็มีเหมือนกันนะครับ แต่ก็ส่วนน้อยนะครับ ก็มีนะครับเลี้ยงของแบบนี้นะครับมีอยู่แล้วครับ หนีไม่ได้นะครับต่อให้เก่งเซียนขนาดไหนก็ต้องมีนะครับ นี่เลยนะครับแถวนี้ก็มีนะครับเนี่ย นะครับผมเอาไอ้นี่ปิดมันไว้นะครับเนี่ยกลัวมันร้อนนะครับ เอาจอกเอาอะไรปิดไว้นะครับ ก็เป็นการทดลองเลี้ยงนะครับ เนี่ย มีหลายไซส์นะครับเนี่ย ตัวเล็กตัวกลางตัวใหญ่ นี่กำลังจะลงนะครับนี่กำลังจะลงบ่อนะครับ นี่อ้าปากแล้ว ตัวนี้ก็ตัวใหญ่นะครับ กำลังจะไปนะครับกำลังจะไป เยอะเลยนะครับ ก็ผมลงไปเลยนะครับเนี่ย ก็เอามาปล่อยไว้ริมตลิ่งครับเดี๋ยวให้เขาเดินลงน้ำเองนะครับ นี่นะครับพื้นมันจะกว้างนะครับอันนี้ก็ที่จะเอามาลง กระชังนะครับอันนี้ต้องลงกบก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวมีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ จะถ่ายวิดีโอไว้ให้ดูนะครับ ก็เริ่มเดินกันแล้วนะครับนี่ เริ่มขยับกันแล้วนะครับ ตัวใหญ่นะครับกำลังไปนะครับ ตัวเล็กตัวน้อยก็กำลังนะครับ อ้าปากกันแล้วนะครับกำลังจะไปนะครับนี่ นะครับ5 โลได้ลูกขนาดนี้ก็โอเคนะครับ เลี้ยงครั้งแรกนะครับไม่เคยเลี้ยง นี่ก็ตายนะครับนี่ ไปแล้วนะครับลงน้ำกันแล้วนะครับ นี่ก็เริ่มออกแล้ว มีมดด้วย เริ่มไปแล้วนะครับ นู่นเลยนะครับนู่นปล่อยไว้ถึงข้างในเลยนะครับ ตัวใหญ่ๆนะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับ